สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับผม สำหรับ สอง สอง จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ ศูนย์ ห้า ห้า เป็นชุด สาม ตัวบน แนวทางแอดมินเข้าเด่น ศูนย์ นะครับผม สายวิ่งสายรูดได้ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ออกโหดมากนะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม แอดมินจะให้อยู่ที่ สอง แล้วก็ ห้า สองจะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก กับ สอง เก้า นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ สอง เจ็ด สำหรับ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก และก็ ห้า เจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผมมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง และก็สี่ สี่ สำหรับสามตัวแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นหนึ่ง เก้า สามนะครับผม ห้า สอง สาม เจ็ด สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ห้า สาม สอง ห้า หก แล้วก็สอง ศูนย์ ห้า แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง กับ ห้า นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สอง สี่ สำหรับ ห้า นะครับผม ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ชุดกันมี ศูนย์ สี่ กับ ศูนย์ แปด นะครับผม สำหรับสายเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สามตัว หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สอง แปด สอง ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็ สอง ศูนย์ ห้า นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเล็บกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ